สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คือเวลาเราออกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ หรือว่าอยู่ตรงไหนชานเมืองอะไรก็ตามนะครับ เราเห็นเสารับสัญญาณโทรศัพท์ ที่เห็นตั้งตารางงานโดยทั่วไปเนี่ย หลายๆท่านนะครับ ก็คงยังไม่ทราบว่า แต่ละเสาที่เห็นเนี่ย เป็นของใครนะครับ วันนี้ ผมจะนำ ภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆในตอนเช้าๆนะครับ มานำเสนอกันว่า ในแต่ละเสานั่นนะครับเป็นของใคร เพราะแต่ละคนแต่ละเจ้าของแต่ละค่าย ก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ อย่างที่เห็น ภาพแรกเนี่ยนะครับ เสานี้ค่อนข้างจะใหญ่โต มโหฬารนะครับ ก็จะเป็นของเครือ ค่ายของ ais ครับ นะฮะ ก็จะ ดูยิ่งใหญ่อลังการ บรรยากาศที่ผมนำมาเสนอก็อยากให้เห็นความสวยงามในตอนเช้าๆนะครับ แต่ละภาพ ก็พยายามนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ รับรู้ว่าเสาเป็นของใคร แล้วก็สัมผัสบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ บางครั้งเราเห็น ภาพเสาก็อาจจะทำให้มีความสุข อยากให้เห็นเป็นอย่างนั้นนะครับ และสำหรับ ภาพนี้นะครับ เป็นของค่ายของ True ครับ ก็ ยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกันบรรยากาศสวยงามมากครับ เช้าๆตัดกับแสงพระอาทิตย์กำลังจะ โผล่ขึ้นขอบฟ้านะครับ ตัดกับเมฆก็จะทำให้มีความรู้สึกเด่นเป็นสง่าสวยงามเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของค่าย True นะฮะ ก็จะเสาก็จะลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้หลายๆท่าน รู้นะครับว่าเป็นของใครนะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆรูปลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ โดยทั่วไปนะครับถ้าเห็น เราก็จะเข้าใจนะครับว่าเสาแบบนี้เป็นของค่าย True นะครับ และภาพนี้นะฮะก็จะเป็นเสาเดี่ยวเสาเดี่ยวนะครับขึ้นตั้งตรงแบบนี้ นะครับ ก็จะสูงริบ ตระหง่านเช่นเดียวกันนะครับ เสานี้เป็นของค่าย dtac ครับ dtac ก็จะเน้นสูงเสาเดี่ยวนะครับ ก็จะมีสาย ขึงพืชยาวนะครับตัดกับบรรยากาศท้องฟ้ายามเช้า ก็จะดูสวยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะก็บรรยากาศก็พยายามหามาให้ดูชมกันในตอนเช้าๆสวยงามครับตัดกับสีเขียว ก็ทำให้มีความรู้สึก แข็งแรงมั่นคงนะฮะ ก็นี่ก็เป็นของ ค่าย dtac นะครับสำหรับ แฟนๆ dtac ก็จะรู้กันนะครับว่า เสาที่ท่านเห็น อยู่นี้เป็นของค่าย dtac นะครับเป็นเสาเดี่ยว เราก็จะรู้ว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดก็จะรู้ว่าเออ นี่เป็นของ ค่ายที่คุณใช้อยู่นะครับ นี่ของ dtac นะครับบรรยากาศก็ พยายามหามาให้นะครับให้สวยงามดูสีเขียวตัดกับท้องฟ้า กับเสา นะครับ สวยงามไหมครับ อันนี้ก็จะออกป่าๆนิดนึง และค่ายสุดท้ายนะครับที่เห็น สูงใหญ่ไม่แพ้ใครนะครับ นั่นก็คือของกสทนะครับ หรือก็ cat นะครับ cat ของ ของการสื่อสาร แห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็จะยิ่งใหญ่นะครับ ลักษณะเสาก็จะเป็นเสา ต่อสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นของการสื่อสารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะสูงเช่นเดียวกัน ก็ดูกันเองนะครับ บรรยากาศก็จะแต่ละอย่างแต่ละเสาก็จะแตกต่างกันไป แฟนใครรักใครหรือ แต่ละคนจะใช้ของใครก็ให้รู้ไว้นะครับว่าลักษณะแบบนี้ เป็นเสา รับสัญญาณของโทรศัพท์ของค่ายใด ของใครนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ หลายๆท่านที่ยังไม่ทราบว่า แต่ละเสารับสัญญาณเป็นของใคร แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ละท้องที่จะลักษณะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ที่นี่ครับ ที่ผมถ่ายก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ละค่าย แต่ละ เครือก็ จะแตกต่างกันแบบนี้ที่นำมาเสนอแบบนี้นะครับ หาภาพหามุมมอง หาตัดกับธรรมชาติสวยงามครับ ก็สวยงาม ไปอีกแบบหนึ่ง หวังว่าท่านผู้ชมคงได้รับประโยชน์จากการชมคลิปนี้ และฝากติดตามผลงานของเรานะครับ และอยากรู้ว่า ของคุณใช้อยู่เสาเป็นแบบไหน ฝากติดตามพวกเราต่อไปครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ